มันจะมีฟองกัดทิ้งเอาไว้นะฮะเราก็คอยดูนะครับ แล้วก็ตีไปตรงในจุดที่ มันคายฟองทิ้งเอาไว้ก็แสดงว่าตรงนั้นนะมันมีตัวปลาช่อนนะฮะ อยู่ หายแล้วนะฮะ ใหญ่นะฮะ อยู่นะฮะเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยดิครับเรียบร้อยปั๊มขึ้นมา ตอนนี้ก็เป็นเวลา จะ6 โมงนะครับ ฟ้านี่สว่างโคตรไวเลยฮะระหว่างเข้าหมายนี่ก็เปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับพบกับผม JarnBee_Channel อีกแล้วนะครับในวันนี้นะครับ ผมก็มาธุระนะครับแถวแถว บางปะอินนะฮะวันนี้มีภารกิจอยู่หนึ่งภารกิจนะครับก็จะมาเปลี่ยนฟิล์มรถนะครับ ก็ให้น้องบัสนะฮะ มีร้านรู้จักนะครับไปเปลี่ยนฟิล์มรถก็ขั้นตอนการตกปลาวันนี้ก็เช้าๆแล้วก็จะไปหาตกปลากันก่อนครับปลาช่อน หรือปลาชะโดนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายประมาณบ่ายโมงนะฮะก็นัด ไปทำธุระติดฟิล์มแล้วก็เสร็จเรียบร้อยก็ลุยช่วงเย็นกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงหมายเฮ้ยโอ้โหหมายเป็นช่องว่ะเฮ้ย มีเฮว่ะมีเฮว่ะ
รวยวันนี้รวย
ไม่รวยก็เลี้ยวนะฮะวันนี้ นี่นะครับหมายของเราข้างหน้านี้นะครับ
โป่งสว่าง
เย็ดเค โยนดีมีลุ้นนะฮะ มีตัวแน่นอนมีตัวแน่นอนอย่างเงี้ยแค่ว่า จะกัดให้หรือเปล่านะครับตอนนี้ก็มาชุดใหญ่เลยนะฮะ เพราะว่าต้องงัดปลาออกมาจาก อุปสรรคนะครับ หาเหลี่ยมไม่
แหวกกว่าวันนั้นอีก
สวยอันนี้สวยสวย เข้ามาอย่างเงี้ย ไปเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ซัดกันเลยนะฮะ ก็จากสถานการณ์ตอนนี้นะครับในความรู้สึกนะฮะว่า เช้านี้มันไม่ active นะครับ ถ้าเกิดมัน active นะป่านี้ซัดไปแล้วนะฮะ หมายก็โล่งๆสวยๆอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่ปลามันจะอยู่ในป่านี้นะครับเมื่อกี้ก็มี กัดอยู่เรื่อยๆนะครับอยู่ในป่าใน ที่ที่เราไม่สามารถตีได้นะครับ พอเดี๋ยวตื้อ ในหมายนี้อยู่อีกสักแป๊บนึงนะครับเราจะไม่เสียเวลานานนะครับก็อยู่กับหมายนี้อีกสักประมาณเนี่ย ไม่เกิน5 นาทีนะครับเพราะว่าดูจากทรงแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเดี๋ยวตอนเย็นๆนะครับค่อยมาดูใหม่อีกทีนึงนะครับเมื่อกี้มี นูน น้องบัสมาทีนึงครับแต่ไม่กัดเหยื่อน้องบัสนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองช่วงเย็นๆอีกสักทีนึงเดี๋ยวจากภารกิจทำรถอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูใหม่ ตามนั้นนะครับ นี่ก็ลองทดลองตรงนี้ไปก่อน ปลาช่อนมันเป็นปลาที่ตื้อแล้วมันไม่ใช่ว่ามันจะยิ่งตื้อยิ่งกัดนะฮะไม่ใช่นะครับ ไอผิวน้ำแบบนี้นะฮะมันถ้าไม่กัดคือไม่เอาเลยก็คือไม่เอานะครับ ยิ่งตีตื้อเท่าไหร่ยิ่งเป็นการเหมือนกับว่าทำให้มันแบบเมินเหยื่อนะครับจำเหยื่อได้ว่าไอ้แบบเนี้ย ไม่กัดกัดไม่กัดนะไม่กัดนะกัดไม่ได้นะครับอะไรแบบนี้มันคือเหมือนว่า มันรู้นะครับ กำลังจะเข้าหมายที่สองนะครับ ก็บุกป่าฝ่าดงนะครับ ก็เป็น บ่อน้ำขังในนานะข้างทางในนานะครับ
ไปก่อนเลย
ไม่เอาหมายนู้นดิไปทางนู้นช่องนู้นไปไงอะ
ก็ไปทางนี้แหละ
บ้าไปไงอะ
ต้องเดินลงไป
ออกนู่นไปใช่ไหม ต้องเดินลงไปนี่ใช่ไหม
เดี๋ยวผมไม่ไหว
ไปไงอะ อ่ะ ไอ้บัสปวดขี้นะครับ ก็เคยสำรวจมาทีนึงนะครับหมายนี้นะครับก็ ครั้งที่มาสำรวจ ก็ค่อนข้างที่จะ มีปลาช่อนนะครับแต่มันก็ไม่ได้ว่ากัดนะครับกัดดีกัดง่ายนะฮะ ตอนนี้เราก็มาแต่เช้าเราก็หวังว่า น้ำเช้านะครับจะ กัดดีนะฮะคิดว่างั้นนะ เข้าหมายแบบเงียบๆเชียบๆสภาพแถวนี้ก็เป็นที่ที่มันน้ำท่วมถึงนะฮะดู มีเศษซาก ความเปียกชื้นนะครับ เนี่ย มีไอ้จอกไอ้แหน่นี่ โอ้ยเหมือนมีทางเดินคนนะเนี่ย เหมือนทางเข้าโอ้โหเรียบร้อยนะฮะ มีทางเดินคนเข้าอ่ะ โอ้ยต้นน้ำต้นน้ำ ต้นน้ำ มีน้ำกระเพื่อมอยู่ในป่านะครับ โอ้โหมีคอกแตกจบแล้วฮะ มีคนเข้าแน่นอนนะครับอย่างเงี้ยลองดูนะครับลองดูนี่ ไม่สิงซะแล้วนะครับมีรอยคอกแตกนะครับ น้ำเยอะขึ้นเนาะ น้ำมันเยอะขึ้นจากคราวที่แล้วที่เคยมาสำรวจนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนเป็น งานใต้น้ำดูนะฮะ ว่าถ้าผิวน้ำมันไม่กัดก็ อ๋อหมายเมื่อกี้นะครับหมายที่2ของเราก็เฟลนะฮะเฟลตรงที่ว่า ไอ้หมายนี้นะคราวที่แล้ว ผมเคยมาดูนะครับแล้วมันมี ปลาช่อนจิบพอสมควรนะครับในบ่อไอ้ที่2เนี่ยนะฮะที่ว่าต้องลุยป่าเข้าไปนี่นะฮะแต่กลับมาวันนี้นะครับมันไม่มีอะไรเลยนะฮะเหมือนกับไม่มีปลาอยู่เลยมันผิดแปลกมากเลยนะฮะก็ ตอนนี้ก็ย้ายออกนะครับ ไม่รู้จะไปไหนต่อเดี๋ยวก็ ให้กำลังใจผมด้วยนะ ขอให้เจอปลาตัวแรกไวๆนะครับ จะได้ผ่อนคลายสบายใจ ตอนนี้ก็ แค่7 โมงนี่ก็แดดเปรี้ยงแล้วนะฮะโอ้โห แบบจ้าซะเหลือเกินเลยนะฮะ วันนี้เป็นวันที่ปลาตัวแรก ผิดคาดไปหมดเลยนะครับ 9:45นะครับก็ ยังไม่เจอหมายอะไรดีๆนะครับตอนนี้ก็กลับมาติดฟิล์มรถยนต์ก่อนดีกว่านะครับแทนที่จะมาติดช่วงบ่ายนะครับก็มาติดตอนเช้านี้เลยนะครับตอนนี้ก็รอให้รถติดฟิล์มเสร็จก็คงอีกสักประมาณ ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งไม่เกินนี้นะฮะ คราวนี้รถผมก็จะได้แบบเหมือนกับว่าฟิล์มเย็นๆนะครับอยู่ในรถไม่ร้อนเกินไปนะเวลาไปตกปลาอยู่กลางแดดก็จะได้แบบ ขึ้นรถมาแบบไม่ร้อนนะฮะตอนนี้ร้อนมากฟิล์มมันเก่าละ เดี๋ยวไปดูช่วงบ่ายนะครับช่วงสายๆก็ ไปลุ้นกันถึงเย็นนะครับไม่รู้ว่าหมายต่อไปมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับว่าตอนนี้ออกแนวเซิร์งมั่วเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ ติดฟิล์มเสร็จเรียบร้อยนะครับโอ้โหเย็นฉ่ำไปหมดเลยอ่ะแจ๋วแจ๋วแจ๋วแล้วก็ มาเจอหมายนะครับใกล้ๆกับตรงที่ติดฟิล์มนะครับก็มีความรู้สึกว่าน่าสนใจนะครับ เดินตามชายผักชายหญ้านี่เดี๋ยวลองดูนะฮะลองดูมีทางลงเดินไม่ลงเหรอไม่ตีเหรอ
ดีดิเดี๋ยวดู
เอาลงมาดิ
เดี๋ยวดูกันเลยจะมีอะไร
ตีเลยแล้วก็ไปเลย ไปครับไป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  ก็เท็กซัสริกนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือไม่เจอนะฮะแต่ก็ จะพยายามเต็มที่นะฮะ โอ้ปลาโคตรเยอะเลยว่ะ ต้องมีบ้างแล้วนะ แต่ขึ้นชื่อว่าหมายสวยแบบนี้นะฮะมันก็ เป็นธรรมดานะครับที่ไม่ได้สวยแค่เราคนเดียวแน่นอนนะครับ ไอ้เหี้ยตัวเยอะนะเนี่ย ไอ้เหี้ยเหมือนกัดกูเลย อะไรวะ ฟูหมดหลอดเลยจ้ะ ฟูหมดหลอดเลยจ้ะ อ๋อต้องโหลดสายใหม่นะครับ
แต่พันกันเหรอไอ้เนี่ย เต็มตะปูนมั้ยนะ
ใกล้เคียง พอ
พอ
โอเคเหลือเฟือเนี่ย
แต่ดูแล้วแบบเหมือนปลามันเที่ยว
เคี่ยวแน่นอนอยู่แล้วแหละอะไรที่มันแปลกปลอมที่มันไม่ใช่ ปลาที่มันเคยกินเนี้ยจะกัดยากหน่อยนึง เพราะว่าเหยื่อมันธรรมชาติมันเยอะไง
โดนประจำอย่างเงี้ย มาเรียกคุยเพลินๆแล้วชอบกัดนะ พอเราไม่คุยไม่กัดเลย
เวลาไม่กดกล้องอีกอย่างหนึ่ง กัดดีหายเวลากดปุ๊บ ไม่กัดหาย
แล้วผมก็ได้เรื่อย
เหลี่ยมเดิมเลยสัตว์กูให้โอกาสมึงอีกทีนึง อยู่ ไปแล้วนะฮะ บอกแล้วนะครับ โดนอะไรล่ะวะช่อน เรียบร้อยนะครับหมายนี้ก็ เสร็จไอมา <laughs> เป็นไงล่ะ เจอมันต้องเจอของแปลก นี่ครับไอหมานะครับ ก็มาเจอ สายปอกๆนี่ก่อนเลยนะครับผมก็สังเกตนะครับ มันจะมีฟองกัดทิ้งเอาไว้นะฮะเราก็คอยดูนะครับแล้วก็ตีไปตรงในจุดที่ มันคายฟองทิ้งเอาไว้ก็แสดงว่าตรงนั้นนะมันมีตัวปลาช่อนนะฮะ ก็พยายามลองตีขยี้ดูนะครับ เจ้าตัวนี้ก็หลงกลนะครับ กัดนี่ฮะไอมานะครับตะขาบพิฆาตของผม นี่ แต้มแรกมาแล้ว ตกใหม่ตกใหม่ ข่าวปลาตัวแรกนี่มันช่างหอมมันจริงอ่ะ
ขิงไปแล้ว
เนี่ยมันกัดตรงนี้นี่ฟองเล็กๆเนี่ยเอาละเดี๋ยวก่อน เฮ้ยมันทำไมมันลอยมันเป็นกัดแบบวิ่งวะ ขยี้ตรงจุดนี้ต่อไป กระชากนะครับใหญ่นะฮะ
โอ้ ตายแล้วมั้งเนี่ยโด
โดนดิครับโดนดิครับ
ที่เราเข้าต่อ
โดนดิครับเอาเหี้ยเข้าถุงเฉยเลย
เรียบร้อยดิ
ก็มันกระชากทีแรกแล้วมันกระชากอีกที ก็หลุดเลย นั่นแหละหลุดเลย แล้วพี่ก็ไปวัดไอ้นี่มันอ่ะ
เย็ดแค่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไม่ได้นี่มา
ของแถม
เย็ดเป็ดนะฮะ คือเวลาปลากัดไกลอ่ะ มันจะเป็นเกมชิงไหวชิงพริบมากๆ เพราะว่าหนึ่งก็คือมันความไกลนึกออกปะ ถ้าเราก็ต้องเช็คให้รู้ว่าปลามันอยู่จริงๆแล้วค่อยจะวัด คือจังหวะแรกที่มันกัดเสร็จปุ๊บ มันกระชากก็จริงแต่เราก็ยังไม่รู้ว่า เหยื่อเข้าปากมันหรือยัง พอจังหวะสองอ่ะมันกระชากออกไปทีอ่ะคราวนี้รู้แล้วว่าปลาอยู่ ไล่หาสายแล้ววัดทีนี้อ่ะ บางทีมันก็ช้าไปอ่ะ
ใช่
ทำไงได้ มันก็อย่างว่าแหละ มันสนุกตรงนี้แหละการตกปลาช่อนมันก็ ชิงไหวชิงพริบกับปลา กับสถานการณ์เฉพาะที่มันอยู่ตรงหน้า ปลาเล็กมันเยอะนะเนี่ยช่อนเล็กอ่ะ อยู่นะฮะอยู่นะฮะไอเฮียบักปลาข้อนะครับ กัด ทีเผลอ
ดีไม่ดี
เกือบดีดสายอยู่แล้วอ่ะไอปลาตัวนี้นะครับมันกัดเบามากเลยนะครับเคาะมาเพลินคุยเพลินๆนะฮะ เคาะมากัดอะไรวะเหมือนติดตอมันผ่านเฉียดเกาะกิ่งไม้ด้วยไง เฉียดกิ่งไม้นะฮะแล้วก็คิดว่ามันเป็น ปลามันคิดว่าติดตอนะแล้วก็กำลังจะดีดสายนะฟองก็ท่วมนะฮะ ก็กลายเป็นไอ้เจ้านี่ขึ้นมาสตาร์ขาดดีวัดแก้มแตกเลยครับเบ็ด 1O ของไทยสตรีทนะครับ กับเหยื่อแฟตเจนะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไรทังสเตน 3.5 กรัมนะครับ ลอก salamandura นะครับ 70 HL โอ้โหตีไกลระยะดีตีไกลเลย เรียบร้อยไม่โดนอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่โดนก็ช่อนน่ะ น่าจะเป็นช่อน เอามา ตอนนี้ก็ชิงไหวชิงพริบกันสุดๆแต่ถ้าแม่งกัดโดนอ่ะ เรียบร้อยว่ะ เรียบร้อยนะฮะ เรียดแค่ มันคาย มีอาการเว้ยมีวูบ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  มีคลื่นวูบนะฮะ มีคลื่นวูบก็ตีไปใหม่ เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยดิครับเรียบร้อยปั๊มขึ้นมาเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยหลุด เย็ดเคเอ้ย ช่อน มันไม่ขาดมันพัน heavy cover ไง
ตรงไหนวะ เนี่ย
ใช่ มันกัดแล้วแบบมุดจอกอะ สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับกับการมาทำธุระนะครับติดฟิล์มกันแสงรถยนต์ใหม่นะครับที่บางปะอินนะฮะ ก็ออกไปตกหาตกปลาช่อนนะครับหลังจากที่ติดฟิล์มเสร็จนะครับก็ไม่ได้มีอะไรที่มันหวือหวามากมายนะครับ ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับกัดบ้างกัดได้ตัวบ้างหลุดบ้างนะครับเป็นช่วงที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะท้ายฤดูกาลนะครับของ หน้าร้อนนะครับน้ำในที่ต่างๆนะครับมันก็เริ่มจะแห้งขอดนะครับก็ทำให้ หมายต่างๆนะครับ หาตัวปลายากขึ้นนะครับโดยเฉพาะหาหมายก็ยากนะครับหาปลาก็ยากนะฮะยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่อง JarnBee Channel ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะแล้วก็ผมจะไปที่ไหนต่อก็ฝากเพื่อนๆติดตามต่อๆไปนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวขับรถกลับบ้านแล้วก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ